ไอ้หน้าโง่ของแท้นะครับ แม่นว่าเด้อรุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่นบัก Nissan Big M นาโง่ครับผมของแท้ครับผม สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม พิกัดตอนนี้อยู่เส้นทางไปเขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้มาซื้อรถแคปนิสสันครับผม ตัวนี้น่าจะปี 37 นะครับ เป็นรถแคป เอ้านาล่องแล้วตัวนี้ ตัวนี้ปี 39ป่าวะตัวนี้รถปีใดครับเนี่ยขอเบิ่งเล่มนะ เปิดเบิ่งเครื่องได้
มันกิน
ได้หรอก
หาตัวนี้ไม่เคยเห็น
เป็นเครื่อง BD 25ฝาแดงนะครับ TD TD
ที่ดี
TD TD 27ตัวนี้เป็น TD 27นะตัวนี้เป็น TD 27รุ่นของพญต่อยนะ
เออ
<laughs> บ่เป็น BD เป็น TD 27เครื่องก็แห้งดีอยู่เนาะสตาร์ทเครื่องเลย เครื่องฮ้อนๆเครื่องแน่นดีนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับผมแดงแน่นเอาน้ำมาเติมนะเครื่องแน่นดีครับ เครื่องกิ๊กนะครับ เครื่องไม่มีไอครับ พี่ไซเฟอร์เอาฝามาปิดเครื่อง
ไม่ไอแล้ว
ครับครับ เป็นกระทะแม็กนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นกระทะแม็กแล้วเป็นระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ
คุณเรื่องคุณบอกน้ำแล้ว
สภาพยางหน้าด้านขวา พอใช้ได้ครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ สภาพยางหลังด้านขวาก็พอใช้ได้ครับผม เป็นกระทะแม็กเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าคัสซีนี่สวยครับ คัสซีนี่ เดี๋ยวผมพาเดินสภาพยางก่อนครับ เอาฝาท้ายปิดบ่ได้บ่ เอาฝาท้ายปิดบ่ได้ครับ ฝาท้ายปิดไม่ได้ครับ สภาพหลังด้านขวาก็พอใช้ได้นะครับผม เป็นกระทะแม็กทั้งสี่เส้นเลยนะครับ สภาพล้อหน้าด้านซ้ายก็พอใช้ได้นะครับ อิหยัง น้ำมันคลัตช์บ่มี เลขคัสซีนิสสันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เลขคัสซีนะ เลขคัสซีอยู่หม่องเก่าแหละ เลขเครื่องก็อยู่หม่องเก่าละ เบิ่งนะ เอ้า โอ้ย พ่อว่าท่านเบิ่งหม้อน้ำอยู่ไหม ปกติปะ เออ เดี๋ยวสตาร์ทเบิ่ง เบิ่งน้ำนะ ลืมเบิ่งน้ำเมื่อกี้ สิเติมน้ำมันคลัตช์ก่อนบ่ คลัตช์บ่มีบ่
มันคลัตช์บ่มี
มันมีครับ
แต่ว่ามีคลัตช์อยู่
มันเหยียบมันแบบบ่เต็ม
แต่อ๋อ แต่ว่าน้ำมันคลัตช์บ่มี
มันคลัตช์แบบ
ครับผม เดี๋ยวจังขับ มันเกียร์ดีป่ะ เดี๋ยวยามจังลองขับไปพุ่น
เกียร์บ่มีหยกบ่แน่นครับ
แต่อันนี้แต่ว่าเกียร์ดีป่ะครับนี่ หลุดป่ะ เกียร์ดีอยู่นะ ครับผม แต่ว่าคัสซีก็สวยอยู่เลยเนาะ
คัสซีบ่มีผุดอก
คัสซีสวยอยู่ครับ คัสซีงามอยู่ อ้าว กระจกบ่มีตัวนี้ มีแอร์ป่ะนะ
ลองครับ
คัสซีสวยนะครับผมคัสซีสวยใช่ครับเห็นเล่มไปครับ เล่มทะเบียนเห็นไป ครับ
ครับแล้วไม่สนิท
อ่ะบ่มีเล่มบ่
นี่แล้ว
เราไปใส่มัน
เอามันก็อยู่ในหน้ารถอยู่นี่แหละไม่ได้ออกไปใส่ดิ
เลี่ยมอะมัน
มันก็มีซ้ำนี่ เท่านั้นเด้
อันนี้ยังอยู่กับไทยขึ้น
บ่มีเล่มบ่
เงี้ยไม่ใส่แม่
ฮะ
เล่มเป็นสมุดสีแหล่ๆน่ะนะครับ สีน้ำเงินไหม
ก็หาเอาในเงี้ยนะเงี้ย
แมน
บ่มีบ่ได้เอาออกจากรถจักเทีย เออ
ครับ
แม่นนี่
เดี๋ยวกำลังหาเล่มอยู่นะครับ
ล็อกเอาข้างหลัง ใจเย็นครับ
ใจเย็นบ่
เย็นครับที่กระจก
ที่ว่าเพิ่นหาเล่มบ่ทันเห็นอยู่ แอร์มันดีอยู่แล้วของนิสสัน
ใจเย็น
แอร์ดีครับผม แอร์เย็น จะนั่นนี้มันบ่ก็สรุปราคาตกลงกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปตัดไฟแนนซ์นะครับผมไฟแนนซ์ศรีสวัสดิ์อยู่ที่บ้านโคกศรีนะครับ อยู่บ้านโคกศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างโฟกับนอตตี้ขับไปนะครับผมขับไปที่บ้านโคกศรีแล้วก็ตัดไฟแนนซ์เลยนะครับ เหลือเท่าไหร่แล้วก็ให้เจ้าของรถนะครับผม รถเป็นรถ Nissan Big M ปี 40 นะครับ เป็นเครื่อง TD ฝาแดง 27 นะครับผม ครับแวะเติมน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ถึง เติมจังหวัดครับ เอา200ก่อนเนาะ เออเอาเอา เติมน้ำมัน 200 บาทครับผม คันนี้นะครับ คันที่ขัดอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับผม สรุปว่าฝาท้ายปิดได้นะครับ ฝาท้ายปิดได้นี่ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่บ้านโคกศรีครับ จะไปตัดไฟแนนซ์นะครับผม เห็นเจ้าของรถบอกว่าติดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 8,000 ไม่น่าจะเกินหมื่นครับ รถขับได้ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็น เครื่องดีนะครับผม คันข้างหน้านั่นก็เป็นรถของเพิ่นนั่นปะ ครับผมหลังจากที่เราตัดไฟแนนซ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่อันนี้เป็นศรีสวัสดิ์ครับผม เราก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ที่นี่ขออนุญาตกลับได้ด้วยครับป่ะเนี่ยครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผม <laughs> ครับไปครับ ครับผม ครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาตัดเองดอก เพราะว่าเพิ่นเขียนลายลักษณ์อักษรให้แล้วบ่ยาก เบิ่งรถนั่นล่ะปาดเข้าไปเบิ่งรถนั่นล่ะ เบิ่งรถนั่นล่ะ เออ น้ำมันเป็นฮอดบ้านวะ ฮอดอยู่แล้วเนาะ เออเอาไป โอ้รถหลายครับบ้านโคกศรีครับผมตอนนี้อยู่บ้านโคกศรีนะครับ เจ้าของรถพาขับมาปิดไฟแนนซ์แล้วก็ ขับกลับบ้านต่อครับทีมงานของเรา ได้ ครับผม ตอนนี้รถก็ได้มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวลองปิดฝาปลุกลงไหมเหรอ นี่ครับที่เขาเรียกไอ้หน้าโง่ของแท้นะครับแม่นว่าเด้อ รุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่นบัก Nissan Big M นาโง่ครับผมของแท้ครับผม
หน้าโง่จอโค้ง
เออ กระจกแคบว่ามีไหม นะครับผม เป็นจอโค้งแล้วนะครับ เอาฝาท้าย เอาสรุปว่าปิดได้ครับฝาท้ายปิดได้ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์สอบถามผมได้นะครับผม แต่ว่ารถคันนี้ต้องรอเล่มนะครับ รอเล่มประมาณ 15 วันถึง 30 วันนะครับ ถึงจะได้เล่มนะครับ เพราะว่าเราไปตัดออกจากศรีสวัสดิ์เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ขับมาถึงบ้านเมื่อกี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ